นี่ก็มาเป็ดจะบุญอยู่ประมาณรักเสียวันแล้วแหละก็อีลบบานแล้วเนี่ยไม่มีอะไรควักลุงกลับมาวันนี้ก็เจอต้องไม้ลุงเราต้องเข้าใจว่าลุงแกลำบากน้องแกเดี๋ยวใกล้ข้าวข้าวหมูใกล้ ก๋วยเตี๋ยวได้มันได้มันน้อยซึ่งก็ต้องซื้อของขวัญมาควักลุงนิดลุงสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับ
ผมจะกลับใต้แล้ว
กลับใต้
หลายวันแล้วที่อยู่รบกวนลุงอยู่ อาศัยลุงอยู่
วุ่นวายมาก
วุ่นวายด้วยแล้วก็
วุ่นวายชิบหาย
แต่ว่าที่อยู่ก็ มันคิดถึงกันพออยู่หลายวันไม่ได้เพราะว่าหน้าที่การงาน
เออ ต้องไปงานต่อ
ใช่ก็มีของฝากให้ลุงเนี่ย
ของฝากอะไรวะ
ทอง
โอ้ยซื้อทองมาฝากกูด้วยเหรอโอ้ย
เห็นลุงลำบากเหนื่อยกว่าจะได้สักบาทแต่ละวันเดี๋ยวผมส่งให้ นี่ ของลุงมีอยู่แล้ววงเหรอเอาไป9 วง นี่ลุง ซื้อมาจากใต้เลยมันเป็นทอง 96.5 ลุงนั่นวงนั้นด้วยวงนี้มันจะเป็นไอ้นั่นลุงเป็นทองจากอินโดลุงแต่ว่ามันเขามาทำที่ไทยแหละ นี่ ให้ลุงโชคดีนะลุงนะวันเกิดผมไม่ได้มาลุง ติดงานก็เนี่ยให้ของขวัญลุงไปก่อน
ซื้อทองมาฝาก
ใช่ ลุงใส่เลยเวลาทำงานเนี่ยมันจะได้ดูมันมีราศีเมื่อก่อนลุงใส่ทอง20 บาทใช่ไหม
เอาไปจำนำหมดแล้ว
เอาจำนำหมดแล้วหายากลุงลายนี้ นี่สวยไหม
แหวนทอง
แหวนทองลุง10 บาทบาท 34,000 ก็ประมาณสัก300,000 กว่าบาทลุง ผมทำงานมาทั้งชีวิตนะเนี่ยไอ้ลุง
ทอง
ทอง โอเคนะลุง
ทองพ่อทองแม่มึงเลยสัตว์บ็อกเกิล
ฮะ
บ็อกเกิล
เดี๋ยวนี้ถุงนี่
ถุงอะถุงทองอยู่แต่อันนี้มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงมาใส่เหี้ยอะไรให้กู เนี่ย มึงก็ กูก็ไม่เข้าใจเอาไปใส่เองเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งหนังยางอยู่ไหนหนังยางมาดิ
แล้วลุงไม่เอาเหรอของขวัญ
ไม่เอามึงเอาไปให้เมียมึงปะ
ไม่ผม
ซื้อไปฝากเมียมึง
สงสารลุงเห็นลุงใส่เสื้อก็เนี่ยจระเข้หันหน้าข้างผิดของแท้จระเข้หันหน้าข้างขวาลุงไม่เอาเหรอ
ไม่เอาเอาไว้ให้มึง
ผมตั้งใจให้ลุงนะเนี่ย
กูไม่เอา กูขอบใจมากไปไหนก็ไป แล้วอย่ามาอีกนะ
ผมกลับได้ มาเลยลุง
ไม่ต้องมาแล้ว
เดี๋ยวผมซื้อของขวัญมากว่า
ไม่เอา งวดที่แล้วก็มะขามหวาน
อ๋อแล้วไม่
งวดนี้ก็ทอง
ทองลุงไม่เอา
รวยตายอีกตอนนี้
เอาสักวง น้ำใจลุง
น้ำใจ
เก็บไว้ลุง เวลาลุงไม่มีตังค์ลุงไปจำนำได้เอาไว้เวลาจำเป็นลุงทำไมลุงเป็นคนอย่างนี้เวลาจำเป็นมีตอนนี้ลุงรวยนี่จำเป็นลุงใช้ได้มันใช้งานได้ ลุงไปร้านทองเลย แล้วไปบอกเขาว่าจำนำเขาก็รับอยู่แล้วลุงอย่าดูถูกดิ
เนี่ยกูแบ่งป้าไปด้วยป้าครับผมแบ่งทองให้วงหนึ่งครับป้า เนี่ย ให้ป้าไหมกูเป็นคนใจดี
ลุงเอาไปแจกก็ได้เอา
เอาลูกเอาลุงแจกทองคนละวงไปลูกไป
แจกลูกน้อง เอา
ไป
แจกลูกน้อง
เอาไปแจกไปเดี๋ยว
มันทำงานเหนื่อย
ไป
แจกลูกค้าก็ได้
เอาแจกลูกค้าไป
อุตส่าห์ซื้อมาให้แล้วลุงไม่เอาลุงก็ไปแจกลูกค้าเลย
ลุงเอาทองมาแจกครับแหวนคนละวงลูกอ่ะ ลุงให้วงนึงนะลูกนะ
ใส่เลยใส่เลยน้องใส่เลย
เอออ่ะ
ใส่เลยใส่เลย
ลุงเอาแหวนมาแจกคนละวงแหวนทอง
มาหลายวันแล้ว
อ่ะลุงแจกนี่อ่ะเออ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ใครมากินข้าวแจกแหวนคนละวงอ่ะ ลุงแจกคนละวงลูก
นี่ก็มีสร้อยข้อมือแล้วเอาแหวน
แหวนทองนะ เออเอามาแลกกัน
เอาแหวนไอ้ก็วง
เอาแลกกันแลกกัน แลกกันแหวนสวยกว่า เออเนี่ยแหวนสวยกว่า เออเอา ลุง ใครมากินข้าวลุงแจกทอง อ่ะแจกแหวนคนละวงแจกแหวนคนละวงนะครับอ่ะแหวนทอง
อันนี้เมียเขาอีกลุง ลุงไปยุ่งอะไรกับเมียเขา
ลุงมั่นไว้ก่อนมา ลุงขอมั่นไว้ก่อนนะ
โอ้ยลุงนี่
มั่นไว้ก่อนมั่นไว้ก่อน
ทำมันก่อนนะ ลุงผมไปก่อนแล้ว
ไป
คิดถึงลุงนะ
โชคดี
เดี๋ยวก็เจอกัน ไปแล้วไปแล้วจริง
ไป รีบไปไปไหนก็ไปเถอะไป
ไปแล้วลุงไปก่อนแล้ว